เพื่อนเราได้ยินข่าวมานะบิวจังอ่ะจบพักการเรียน
คุณคิดว่าเพื่อนของคุณ เปลี่ยนไปหรือเปล่า
เคมีเก่า <laughs> ไม่ใช่เลยคือมันมีห้องแลบเก่าเขาแล้วเขามีศาสตราจารย์คนหนึ่งคุมห้องด้วยเขาโคตรเก่งเลยนะ
มีหรอกมั้ง
ศาสตราจารย์อะ
เดี๋ยวไปไม่รอด
กลับบ้านเถอะ
ใช่ และในวันนั้น ฉันเลือกที่จะเชื่อข่าวลือ ทำในสิ่งที่ทุกคน ไม่คาดคิด
คือเรามีธุระกันที่บ้านอ่ะพวกแกไปก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยไปรอบหน้าแล้วกัน
ไหนบอกจะไม่สนุกเลย
ห้องอะไรวะโคตรโลกเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ได้
ห้องนี้อย่างเยอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครวางอะไรวะเนี่ยกระดาษอะไรเนี่ย นี่มีแต่ท่าอันตรายทั้งนั้นเลยนี่ แต่ว่าไม่ปลอดภัยนะเนี่ยเราเอาไปแจ้งครูดีกว่าไหมเนี่ย
เฮ้ยจะไปแจ้งทำไมไร้สาระ
ใช่ค่ะ และคนที่สร้างเรื่องคนนั้น คือฉันเอง ใช่แล้วค่ะ ถึงวิวจะก่อเรื่องนะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เป็นแค่การไปขโมยสารในห้องแลบเฉยๆนะคะ ก็เลยโดนครูไม้ทำโทษให้มาทำโจทย์หนึ่งข้อให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะ โดยวันนี้วิวจะมาหาค่า pH และ pOH นะคะ ของสารละลาย acetic acid นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกรดอ่อนนะคะ สามารถนำหาค่าไฮโดรเนียมไอออนนะคะ และไปหา pH รวมถึง pOH ต่อได้นั่นเองค่ะ โดยสมการมีอยู่ว่าไฮโดรเนียมไอออนนะคะ จะเท่ากับ square root Ka คูณ Ca นั่นเองค่ะ โดย Ka คือค่าคงที่ของกรดค่ะ จะมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 ติด square root ค่ะ โดยเมื่อเราหาค่าออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น 10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะไปเข้าสู่ที่ครูไม้สอนนะคะ โดยหาค่า pH จะเท่ากับลบ log ไฮโดรเนียมไอออนนั่นเองค่ะ โดยค่าไฮโดรเนียมไอออนของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 3 นั่นเอง หลังจากถอดหาค่าออกมาได้นะคะ เราจะได้ pH เท่ากับ 3 ค่ะ ดังนั้นเมื่อ pH เท่ากับ 3 pOH ของเราก็จะเท่ากับ 11
ไม่ได้